เบิ่งเด้อพี่น้อง ป้าเดือนนั่น ต้นนั่นสนลายป้าเดือนงามงาม เบิ่งแหน่ บ่ได้เอาเมือบ้านเด้พี่น้อง รถเขาเต็มก็เลยบ่ได้เอาเมือบ้าน มีอยู่สองอัน ต้นสนลาย นี่บ่ได้เอาเมือบ้าน เบิ่งให้พี่น้องเฮาเบิ่ง อันนี้ก็ต้นบักนาว อันนี้ป้าเดือนก็บ่ได้เอาเมือบ้าน อันนี้บักนาวที่ว่าควบ เอาใส่ขวดเด้อพี่น้อง นี่ที่ป้าเดือนตัดยอดมันแล้วก็เอาเสียบใส่ขวดน้ำ แล้วก็เลยเอามา อันนั้น นี่ล่ะ คันเฮาเลี้ยงลำต้นบ่คือบักนาวตอนเด้ คันบักนาวตอนมันสิได้กินหน่วยไว อันนี้บักนาว เฮาตัดยอดจั่งซี้ไป บัดนี้เลี้ยงลำต้นซั่วเขาสิใหญ่ ซั่วเขาสิได้อายุ เขาจั่งค่อยสิเป็นหน่วยให้ นี่ล่ะ ความเจริญเติบโต อันนี้แช่ขวดน้ำเด้เขาเอิ้น นี่ก็ใหญ่แล้ว เลี้ยงลำต้นเขาซั่วเขาสิได้กินหน่วยก็โดนเติบอยู่เด้พี่น้อง อันนี้ก็บ่ได้เอาไป อันนี้เอาให้เพิ่น ต้นนี้ป้าเดือนเอาให้เพิ่น ต้นนี้ก็บ่ได้เอาเมือปลูก แต่ว่าสิตัดเอากิ่งเขาไปชำไว้ถ้าปลูกอยู่ นี่สิเฮ็ดเอาเองดอกนี่ พู้นล่ะใกล้มื้อเมือมันก็สิเฮ็ด ก็สิเฮ็ดไว้ นี่อันนี้ต้นอันนี้ป้าเดือนก็เอาหนีเบิดแล้วพี่น้อง บ่ยัง มีต้นนั่นสละ แล้วก็ต้นมะยมชิด เอาหนีเบิดแล้ว นี่แปนจังปางแล้วพี่น้องเห็นบ่ แปนเบิดแล้ว เพราะว่าเอาหนีเบิดแล้ว เหลือตั้งแต่ของเขาเจ้า นี่เหลือแต่ของเขาเจ้า อันนี้ของป้าเดือนขนหนีเบิดแล้ว ที่เพิ่นเลยกว้าง พอขนหนีเบิดแล้วพี่น้อง ขนเกลี้ยงตับเบิดแล้ว นี่หมากหุ่งปลูกให้เขาเจ้า โอ้ บ่ได้มาถ่ายยามมื้อเว็นให้เบิ่งเนาะ เพราะว่ายามมื้อเว็นคนหลาย ป้าเดือนก็ถ่ายบ่ได้ เบิ่งต้นอันนี้ อันนี้ก็เอาให้เพิ่น ป้าเดือนเอาเมือไปอยู่ซุมหนึ่ง ซุมนี้เอาไว้ให้เพิ่น อันนี้ต้นนั่น เงินไหลนองทองไหลมา ขึ้นต้นบักม่วงแล้ว เพราะว่าเอาปลูกไว้นี่ ของเขาเจ้า อันนี้ต้นนั่น ทองอุไร อันนี้ก็ต้นสี่ทิศ อันนี้ก็ของนายคือกัน ป้าเดือนก็บ่ได้เอาไปดอกของเพิ่น อันนี้ของเขาเจ้า แต่ว่าบ่ได้ขอหน่อเขาเจ้าไปปลูก นี่ เดี๋ยวใกล้สิเมือค่อยสิมากิมเอาหน่อมันไปปลูกจักหน่อย เบิ่งเสือน้อย ป้าเดือนเข้าอันมาก็มานำป้าเดือน ป้าเดือนอยู่ในครัวก็มา เบิ่งพี่น้อง หมากหุ่งออกดอกจักว่าจักดอกแล้ว แต่ว่าบ่ยอมมันเป็นหน่วยให้ มันเป็นจั่งใดบ่ฮู้เนาะ เป็นดอกมายามใดก็หล่น ยามใดก็หล่น ตั้งแต่ถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่ง หล่นบ่ยอมเป็นนั่นลูกให้เลยพี่น้องเอ้ย ย้านเป็นบักหุ่งตัวผู้อยู่เด้อ สิเฮ็ดวิธีใดจั่งค่อยสิได้ให้เขาเกิดนั่นเกิดหน่วยบัดนี้ บักหุ่งตัวผู้ อันนี้ก็จักเป็นตัวผู้ตัวแม่ อันนี้ก็ออกดอกอยู่บ่เซา แต่ว่าแฮ่งดอกหล่นพี่น้องเอ้ย ต้นอันนี้ก็บ่ได้เอาเมือดอก เฟิร์นใบเรียวของป้าเดือนก็บ่ได้เอาเมือบ้าน เพราะว่าป้าเดือนเอาปลูกลงดิน เลยปล่อยไว้นี่เลย ต้นใดตายก็สิบ่ได้ตัดออก ทันไปตัดออกอยู่ อันนั้นต้นนั้นพลูด่างใบบักใหญ่ เบิ่ง อันนี้จั่งค่อยเสือน้อย ย่างนำก้น นี่ต้นพลูด่างพี่น้อง ต้นพลูด่างต้นใหญ่ใหญ่ ใบบักใหญ่เลย ถืกฝนแฮ่งใบใหญ่คัก พุ้นเขากำลังสิเลื่อยขึ้นกำแพงพี่น้อง นี่ต้นพลูด่างเด้อค่ะเด้อ ใบใหญ่ใหญ่เบิ่งแหน่ ใบบักใหญ่เลยพลูด่างซุมนี้ อีกจักหน่อยเขาเลื่อยขึ้นต้นพุ้น เขาเลื่อยขึ้นตามฝาปูนเขาแฮ่งสิใหญ่คัก เขากำลังเลื่อยไป นี่ต้นพลูด่างเนาะค่ะเนาะ พลูด่าง พลูด่าง โอ้ย นี่ต้นพลูด่างเด้อพี่น้อง เบิ่งเขากำลังเลื่อยขึ้นกำแพง ยอดนั้นเลื่อยขึ้นกำแพงแล้ว เบิ่งยอดใหญ่เขา ยอดใหญ่ๆ พี่น้อง ใบเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย พลูด่าง พุ้นน่ะ แปนไม้ลายเลยพี่น้อง เห็นบ่ แปน แปนคัก เพราะว่าป้าเดือนเอาขนหนีเบิด บ้านเพิ่นก็เลยแปน บัดนี้ล่ะหญ้าสิเกิดบัดนี้ล่ะ พอเอาหนีแล้วเดี๋ยวหญ้าก็ลามมา เพิ่นสิได้มีหม่องย่าง อันนี้ยังค่อยของนายนี่ ของเพิ่นต้นชะอมก็เพิ่นเอามาปลูก แต่ว่าต้นอันนี้ป้าเดือนบ่ได้เอาไปซ้ำนี่ อันนี้ต้นอันนี้ ต้นนี่ นี่กระถางนี่ป้าเดือนก็บ่ได้เอาไป นั่นป้าเดือนปลูกอันทุเรียนให้เพิ่นกำลังใหญ่ ทุเรียนงามๆ พี่น้องเบิ่งแหน่ ป้าเดือนปลูกให้เพิ่น ป้าเดือนเอาเมือหลายแล้ว อันนี้เหลือตั้งแต่ของเขาเจ้า ต้นทุเรียน ต้นใหญ่ส่ำใด อันนี้ก็ของป้าเดือนนะ แต่ว่าหั้นบ่ได้เอาเมือพี่น้อง บ่ได้เอาเมือหลายต้นอยู่ ว่าสิเอาไว้เพิ่นนำ เพิ่นขอไว้ เบิ่งบักนาวหน่วยใหญ่ใหญ่พุ้นน่ะ บักนาวดูไบพี่น้องเอ้ย เบิดปีเบิดชาติได้อยู่เจ็ดแปดหน่วย นั่นพวงนั่นมีอยู่สี่หน่วย ลูกใหญ่ใหญ่ส่ำลูกส้มมาโลด เขาบ่ทันแก่อยู่ บักนาวหน่วยใหญ่ อันนี้ก็คือกัน อันนี้ป้าเดือนก็บ่ได้เอาเมือนี่ นี่ก็บ่ได้เอาเมือคือกันนี่ ว่าสิเอาเมือ มันเต็มรถก่อน บัดรุ่นพู้นล่ะลูกมาค่อยสิเอากลับคืน มันเป็นต้นยอ นี่ต้นยอ อันนี้ของเพิ่นนี่ ป้าเดือนบ่เอาไป อันนี้ก็ของเพิ่น ของนายป้าเดือน มันเป็นต้นชะอมเพิ่น ของป้าเดือนก็เหลืออยู่นี่สองกระถาง เหลืออยู่สองกระถาง พู้นเบิ่งแปนไม้ลายพี่น้องเอ้ย อีกจักหน่อยก็หญ้าก็เกิดนี่ หญ้าก็เกิด จักหน่อยหญ้าก็เกิด อันต้นพลับพลึงก็บ่ได้เอาไป เพราะว่าเป็นของเพิ่น อันนี้ต้นนี้ก็ของเพิ่น ป้าเดือนก็บ่เอาไป อันนี้ของแม่นาย ต้นพลับพลึงก็ของแม่นาย แต่ว่าลูกน้อยมันป้าเดือนสิขอแบ่งไปอยู่ ให้ลูกมาบัดนี้ก่อน ขอแบ่งไปอยู่ อันนี้ป้าเดือนก็บ่เอาไป ป้าเดือนเอาให้เพิ่น บอนสี บอนสีนายป้าเดือนขอไว้ ป้าเดือนก็บ่เอาไปดอก เพิ่นขอไว้ เอาให้เพิ่น บอนสี บ่ได้เอาไป บอนสีป้าเดือนเอาไว้ให้เพิ่นหลายต้นอยู่ พู้นอีกต้นหนึ่ง นี่ก็บ่ได้เอาไป นี่ให้เพิ่น เดี๋ยวจั่งค่อยสิมาเฮ็ดใหม่ ยกมาแล้วค่อยสิเฮ็ดใหม่ ใส่กระถางใหม่ให้เพิ่น บ่ได้เอาไป เบิ่งเสือน้อยย่างนำก้นป้าเดือน ย่างนำก้นป้าเดือนง่อมๆ อยู่ เพิ่นเฮ็ดอิหยังบ่ เบิ่งเสือน้อยย่างนำก้นพี่น้อง นก เพิ่นได้ยินเสียง เพิ่นจ้องหยังบ่นี่ เบิ่ง เบิ่ง อันเสียงฮ้องอยู่นกเด้พี่น้อง ฮ้องอยู่บ้านพู้น เขาอยู่อันต้นอันอิหยังน้อ เขาเอิ้นต้นดอกอันปีบ ดอกอันก้านของ ดอกกาสะลอง ดอกปีบน่ะพี่น้อง เบิ่งเด้อ เขาสิกินหญ้าพี่น้อง เบิ่งเขากินหญ้า เขากินหญ้า กินยอดหญ้า ไฟดับ เอ้า ไฟคือดับ หาหยังน้อนี่เนาะ มึงเขาเฮ็ดพี่น้อง ป้าเดือนก็สิให้จบคลิปเท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ เอาไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็หวัดดีค่ะ Thank you you so much my friend. Thank you, thank you. See you next time. ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ให้กินบ่บกจกบ่ลง ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ทำมาหากิน คิดสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนา เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆ ได้พร้าเล่มงามเนาะค่ะเนาะ จบคลิปกับเจ้าเสือน้อยนี่ล่ะ สวัสดีค่ะ